สวัสดีครับ ข้าพเจ้าเคยได้ เปิดเผยถึงความมหัศจรรย์ ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจริง เทวดา มีจริงๆ เพื่อนต่าง แดน มีจริงๆการหยั่งรู้ วาระจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่า เราปรารถนาสิ่งใดอยู่เรากำลังทำอะไรอยู่ เป็นความมหัศจรรย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทราบวาระจิตนั้นๆ จาก ที่ข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือ เรื่องธาตุกายสิทธิ์และสิ่งมหัศจรรย์นั้น ดังที่ได้ เคยแนะนำ แบ่งปัน ความจริง กับท่านผู้ชมไปแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ แต่อยู่ที่ ความ เชื่อแต่ละบุคคลไม่ได้เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัจจตังขอให้มีพิจารณาแต่หากข้าพเจ้าได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้านี้มาแบ่งปันกับท่านผู้ชม เรื่องราวสิ่งเหล่านี้เป็นความจริง ดังที่ข้าพเจ้า ได้แบ่งปันขอให้ความสุขความเจริญ แก่ชีวิตของข้าพเจ้าจงมีตลอดไป เคยได้ กล่าวกับ นำไปเมื่อครั้งก่อนแล้วว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเพื่อนต่างแดนมีจริงๆ วันนี้ขออนุญาต ว่า วันหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา เพื่อนต่างแดน มีจริง เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า สิ่งมหัศจรรย์ สีขาวเกิดขึ้น ที่กระถางต้นไม้ ที่กระถาง ที่ข้าพเจ้าได้ปลูกว่านมหาจักรพรรดิไว้ ตอนแรกก็จะเป็น ขีดลงมา ก่อนครับ ปรากฏเป็นขีดข้าพเจ้าเห็นว่า เป็นสิ่งที่แปลก ขณะที่รดน้ำต้นไม้ก็เลยให้หลานมาช่วย ถ่ายภาพด้วย เมื่อ ปี 2554 นั้น มีสีขาวที่เกิดขึ้นที่ กระถางต้นว่าน มหาจักรพรรดิเกิดขึ้น 3 จุด เกิดขึ้นจุด แรกที่ขอบบนของกระถางครับท่านผู้ชม เป็น ข้าพเจ้าได้ ในกระถางได้ปลูกต้นว่านมหาจักรพรรดิไว้แล้วก็ เกิดสิ่งมหัศจรรย์ให้ข้าพเจ้า จาก 2554 ถึงปีนี้ 2565 วันที่ 31 ธันวาคมครับ 2565 ขออนุญาตนำมาแบ่งปันท่านผู้ชมเพื่อเป็น มงคลด้วยกันครับท่านผู้ชม และก็เกิดด้านข้างกระถางอีกหนึ่งจุดและใต้กระถางอีกหนึ่งจุด ลักษณะสี คล้ายกันครับท่านผู้ชม ได้ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชม เพื่อนๆที่ ได้เห็น ขอให้ เพื่อนๆที่ได้เห็นภาพนี้ เป็นผู้โชคดีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำ สิ่งมงคลให้กับข้าพเจ้า ท่านผู้ประเสริฐขอให้ท่าน มีความสุข ขอให้ท่าน มีความสุขทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญตั้งแต่ปฐมชาติถึงชาติปัจจุบันขอสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในคุณงามความดีของข้าพเจ้าด้วย และขอให้ท่านผู้ชมที่ได้เห็นภาพปรากฏนี้จงเป็นผู้โชคดี